ผมครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับคนตกปลาด้วยครับผม โอ้น้ำแรงฮะ หลังจากที่พายุเข้า ฝนตกไม่ใช่น้อยครับท่วมไร่นา ชาวบ้านครับ เหลือน้ำไหลแรงครับผมชาวบ้านก็มาหาปลาตามท่อครับ นี่ครับผม ได้อีกแล้วครับ ปลากระมัง นี่ครับ แม่มือฉมังครับผมนี่ครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ พามาดูเขาตกปลาหลังพายุเข้าครับผมน้ำขึ้น น้ำขึ้นครับ เขาปล่อยน้ำมาก็ชาวบ้านก็หาปลาครับผม น้ำท่วมไร่ท่วมนา นี่ครับ วิถีชาวบ้านครับนี่ครับฝั่งโน้นก็มีครับโน่น
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โน่นครับดูครับ
นี่มาถ่ายตัวนี้มาถ่ายตัวนี้
นี่มาแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่
มาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่หน่อยครับโอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
โอ้โหตัวใหญ่ครับผม โอ้สุดยอดครับ นี่ครับ
ติดของมีลึก
นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ครับผม
โอ้ยไม่ออก
โอ้ยผมเสียวมือ
เอากันสดเลยใช่ไหม
นี่ครับเกี่ยวพุงครับ โอ้ตัวใหญ่ครับผมนี่ครับ นี่ครับคนเยอะครับหาปลาเยอะครับผม นี่ครับ นู่นครับฝั่งโน้นก็มีฮะ นู่นครับเตรียมยังไม่เสร็จอีกครับผมนู่นครับ เยอะครับ นี่ครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะ แล้วก็อยู่กับ คนหาปลาด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าต่อไปมีอะไรเดี๋ยวมาดูครับผมครับสวัสดีครับ